สวัสดีครับทุกท่านผมพาทุกท่านมาชมอีกหนึ่งห้องพักนะครับที่สิตาบีชรีสอร์ทครับผมห้องประเภทนี้ชื่อห้อง Superior Pool View นะครับเป็นเตียง double นะครับ ห้องนี้จะได้เปรียบกว่าห้องอื่นๆนะครับก็คือสามารถเห็น วิวทะเลด้วยและก็ เห็น pool view ด้วยนะครับ pool view คือส่วนนี้นะครับ ลักษณะของห้องประเภท Superior Pool View จะเป็นบ้าน เป็นหลังแบบนี้นะครับแบบด้านหน้าในคลิปนะครับแล้วก็จะมีห้อง2ชั้นก็คือชั้นบน1ห้องนะครับแบ่งเป็นชั้นล่าง1ห้อง นะครับ เพราะฉะนั้นท่านใดที่ต้องการห้องพักที่อยู่ใกล้สระนะครับและก็เห็นวิวสระ นะครับก็สามารถเลือก พักที่ห้อง Superior Pool View ที่สิตาบีชรีสอร์ทได้นะครับห้องพักค่อนข้างสวยมากนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูภายใน ห้องพักนะครับว่าจะน่าพัก สักแค่ไหนนะครับแล้วก็เตียง เป็นเตียงแบบเตียงใหญ่นะครับ1เตียงแบบนี้นะครับ ก็สามารถพักได้2ท่านห้องพักค่อนข้างกว้างนะครับ บนหัวเตียงก็มีการตกแต่งนะครับสวยงาม นะครับ มีไดร์เป่าผมมีโต๊ะ สำหรับนั่งทำงานนะครับ หรือทำกิจกรรมต่างๆได้โซนหน้าเตียงนะครับก็จะมีทีวีแล้วก็มี โซฟาพื้นที่สำหรับนั่งเล่นอีกหนึ่งจุดนะครับ ห้องนี้จะมีความพิเศษก็คือจะแยกนะครับอันนี้จะเป็นห้อง สำหรับ ชักโครกห้องส้วมนะฮะชำระต่างๆก็จะเข้าห้องนี้ ซึ่ง ห้องพักได้แยกโซนไว้นะครับห้องอาบน้ำก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งเดี๋ยวผมพาไปดู อันนี้เป็นห้องสำหรับ เราอาบน้ำต่างๆก็ต้องมาห้องนี้ นะครับแยกเป็นโซนๆไว้ให้ซึ่งก็สะดวกดีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น มุมของซิงค์สำหรับ ล้างหน้าแปรงฟันต่างๆก็ต้องมามุมนี้นะครับ เดี๋ยวผมวนให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับห้องนี้มีตู้เย็นด้วยนะครับ มีเครื่องชงกาแฟมีตู้เย็นชุดกาแฟเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมวนให้ดูห้องพักอีกรอบหนึ่งนะครับเวลาท่านจะตัดสินใจจองก็จะได้เห็นภาพชัดๆว่าเราจะได้ห้องพักแบบนี้ ในการที่จะมาพัก ที่สิตาบีชรีสอร์ทในห้อง Superior Pool View นะครับเป็นเตียง double ครับผมท่านใดสนใจนะครับในการที่จะจองห้องพักรวมกับทัวร์ทริปดำน้ำนะครับ จะได้ประหยัดได้เยอะนะครับหรือแล้วก็รวมรถรับส่งด้วยก็ได้นะครับเข้าไปชมในเว็บไซต์ www.tourkohlipesatoon.com นะครับซึ่งเป็นเว็บไซต์หลักในการหาข้อมูลเกี่ยวกับการเที่ยวหลีเป๊ะทั้งหมด นะครับ ท่านใดที่จะพักรีสอร์ทไหนก็เข้าไปค้นหากันได้นะครับสิตาบีชรีสอร์ทก็เป็นหนึ่งในรีสอร์ทที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็ห้องนี้ก็เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการห้องกว้างๆนะครับ พื้นที่กว้างๆ และก็อยู่ใกล้สระนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากติดตามกด Subscribe นะครับ ในช่องทริปน่าไปแน่ เพื่อให้เราได้ มีโอกาสนำเสนอข้อมูลที่เป็นจริงให้กับนักท่องเที่ยว ต่างๆ ที่สนใจเดินทางท่องเที่ยวเกาะหลีเป๊ะหรือพื้นที่ต่างๆนะครับ ที่ได้ข้อมูลที่เป็นจริงก่อนเดินทางทุกครั้งนะครับ ท่านจะได้มั่นใจว่าเวลาเรามาเที่ยวแล้วเนี่ยจะได้ ห้องพักเหมือนในคลิปตัดสินใจได้ตั้งแต่ที่บ้านว่าเราควรจองห้องแบบไหนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ